สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อโรคระบบภายในผู้หญิงผมร่วงผิดปกติรักษาอย่างไรให้หายนะครับในเรื่องระบบภายในของผู้หญิงนะครับก็อย่างเช่นนะครับมดลูกโต มดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่แม้ทั้งเต้านมด้วยนะครับแล้วปัญหาที่ตามมาหลายท่านเลยนะครับที่มาปรึกษาผมนะครับไม่ใช่แค่ระบบภายในผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะมีอาการอื่นๆเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็อาการหนึ่งที่ ทุกหลายหลายท่านเลยนะครับที่พูดคุยกับผมก็คือเรื่องของผมร่วงผิดปกติคุณหมอเวลาสระผมนะครับเป็นกำๆเลยไปนอนที่ไหนก็ผมก็ร่วงบางท่านก็บอกว่าผมนะฮะมันบางมากแล้วคุณหมอจะทำอย่างไรดีระบบภายในเราก็เป็นนะครับหลายๆอย่างมันเกิดมาพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เราก็เปลี่ยนยาสระผม ทำนู่นทำนั่นทำนี่แล้วแต่มันก็ยังไม่หายมันก็ร่วงไปตามปกติของเขานะครับเราก็ ยิ่งเป็นคุณผู้หญิงเองนะครับเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมครับว่ายิ่งผมร่วงผมบางอยู่ระบบภายในของเราก็มีอาการปวดหน่วงไม่ต้องพูดถึงนะครับทำไมผมก็ยังร่วงแล้วแก้ปัญหาไม่ได้นะฮะ แต่ด้วยประสบการณ์ของผมที่รักษามานะครับอาการนี้ระหว่างระบบภายในของผู้หญิงกับเรื่องของผมร่วงนั้นมันสัมพันธ์กันนะครับเราอยากจะหาวิธีรักษา ให้มันหายได้นะครับถ้าเราไม่รู้ที่มาต้นตอของระบบภายในของผู้หญิงของเราที่มันเกิดขึ้นมันสัมพันธ์อะไรกับเรื่องของ ผมร่วงของเราเราก็จะรักษาไม่ได้จริงไหมครับนะฮะ ในไลฟ์นี้ผมก็จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าไอ้ตัวโรคระบบภายในของผู้หญิงนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วมันก็สัมพันธ์กับเรื่องของผมร่วงอย่างไรนะครับหลายท่านเลยนะครับที่อาจจะยังอยากจะมารักษากับผมก็ติดต่อเข้ามาได้หลายท่านที่ยังไม่พร้อมในการปัจจัยในการรักษาก็เอาความรู้ที่ผมให้ไปนะครับไป ใช้เอาไปในการดูแลตัวเองรับรองว่านะครับอย่างน้อยๆสุขภาพท่านก็ค่อยดีขึ้นผมที่ร่วงมันก็จะค่อยดีขึ้นตามนะครับแต่อาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับที่หมอโฟกัสที่หมอดูแลอย่างใกล้ชิดอันนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าท่านฟังให้จบเถอะนะครับความรู้ ประโยชน์มีประโยชน์กับท่านแน่นอนนะครับนะฮะ ตัวระบบภายในของผู้หญิงนะครับมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะครับนะมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับโดยประสบการณ์ของผมที่รักษามานะครับเราก็ต้องไปมองไปถึงตัวค่าเลือดของคนไข้เลยนะครับคนไข้โดยส่วนใหญ่นะครับมักจะมีภาวะเลือดค่อนข้างจางนะอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งเลยเลือดค่อนข้างจางนะครับหรือออกไปทางจางนะบางท่าน ตัวค่าเลือดเองนะฮะอาจจะยังไม่ถึงบอกว่าจางแต่มันมีแนวโน้มที่ออกไปทางจางนะฮะหรือว่าในเกณฑ์ที่มันค่อนข้างค่าน้อยนะครับนอกจากเลือดจางแล้วนะครับก็คือไขมันในเลือดค่อนข้างสูงหรือปิ่มสูงแต่ถ้าเป็นสาวๆนะครับก็อาจจะไขมันอาจจะยังไม่สูงมากหรอกแต่ส่วนใหญ่มักจะมีเรื่องของเลือดจางเป็นหลัก พอมีอายุมากเข้ามาเข้าแน่นอนนะครับว่าไขมันในเลือดค่อนข้างออกไปทางสูงปิ่มสูงหรือสูงนะครับ พอ เรามีภาวะไขมันเริ่มค่อนข้างสูงหรือเลือดค่อนข้างจางเป็นเวลานานติดต่อกันแล้วนะครับ มันจะทำให้ตัวภูมิในร่างกายของเรานะครับเริ่มทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมา ตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นนะฮะมันมีหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราแต่ว่าพอเรามีไขมันสูงและจางไปนานๆตัวภูมิในร่างกายของเราก็จะเริ่มทำงานผิดเพี้ยนภูมิในร่างกายของเราจะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับอันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับเป็นต้นเหตุสำคัญเลยนะครับ พอภูมิในร่างกายของเรานะครับทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับร่างกายของเราจะเริ่มมีการอักเสบขึ้นมานะครับในภาวะนี้ผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายค่อนข้างเสียสมดุลร่างกายของเราเริ่มเสียสมดุลขึ้นมาเกิดการแล้วก็จะเกิดการอักเสบภายในเรื้อรังจากที่ภูมิในร่างกายของเราทำลาย กล้ามเนื้อเนื้อเยื่อของเราเองนะครับก็เกิดการอักเสบขึ้นมานะในภาวะนี้นะครับ ในการทำลายภูมิในร่างกายทำลายตัวเองนะครับ ผมจะเรียกว่ามันมีแนวโน้มที่เราจะเริ่มเป็น โรครูมาตอยด์หรือโรคพุ่มพวงนะครับหรือโรคภูมิโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือภูมิในร่างกายทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของตัวเองนี่แหละครับนะสิ่งที่เราสังเกตได้นะฮะสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือนะครับเราจะเริ่มปากแห้งคอแห้งนะเริ่มปากแห้งคอแห้งเริ่มดื่มน้ำเยอะแล้วก็ฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยเพราะมันความร้อนร่างกายของเราก็จะบังคับให้เราดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ เพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะก็ฉี่ออกดื่มน้ำกระหายน้ำบ่อยน้ำลายเหนียวเลยนะครับนะฮะแล้วตัวของ ผิวหนังของเรานะผิวหนังของเราจะเริ่มอักเสบนะครับเพราะว่าตัวภูมิในร่างกายของเราจะเริ่มทำลายตัวผิวหนังของเรานะครับ ถ้าทำลายตัว ผิวหนังนะมันจะเริ่มมีผื่นคันขึ้นมานะครับหรือบางท่านเลยนะครับมันทำลายตัวหนังศีรษะของเรานะหนังศีรษะของเรานะฮะมันก็จะทำให้หนังศีรษะของเราเริ่มเป็นตุ่มผื่นคันแล้วมันเป็นที่มาของผมร่วงนะครับพอเราเลือดจางด้วยนะครับโปรตีน ที่อยู่ในระบบเลือดของเรานะฮะมันจะไม่เพียงพอ นะโปรตีนจะไปเลี้ยงเซลล์ ผมของเราเซลล์ผิวหนังเซลล์ผมของเรามันจะไม่เพียงพอแล้วผิวหนังก็อักเสบมันก็เกิดการร่วงขึ้นมาร่วงขึ้นมาก็ค่อยร่วงขึ้นมาค่อยๆเป็นค่อยไปนานๆเข้าก็มากเข้ามากเข้านะครับอันนี้คือที่มาของไลฟ์นี้ก็คือว่ามันไปทำลายตัว บริเวณหนังศีรษะของเราทำให้หนังศีรษะของเรานั้นเกิดการอักเสบนะครับรูขุมขนของเราเกิดการอักเสบแล้วตัวพอเราเลือดจางโปรตีนที่มันเลี้ยงส่วน ต่างๆของเราส่วนในบริเวณเส้นผมของเราโครงสร้างหนังศีรษะของเราก็ยังไม่เพียงพอนะครับจะสังเกตนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราทานอาหารโปรตีนมากเมื่อผักเพียงพอเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหนึ่งนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรเรื่องของเลือดจางโปรตีนไม่เพียงพอนะครับ นะมันก็ทำให้ผมเราร่วงไปร่วงไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเมื่อไหร่มันไปทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับมันจะทำให้เราปวดเมื่อยตัวนะครับบางคนนานๆเข้าเป็น มีค่า rheumatoid factor หรือค่าบ่งชี้ว่าเป็นโรครูมาตอยด์เป็นโรครูมาตอยด์นะครับหรือบางท่านนะฮะพอ ระบบภายในเรามีปัญหาเรื่อยๆเข้านะครับนะเกิดการแพ้ของผิวหนังของเราพอไปตรวจนะตรวจค่า ANA หรือค่าบ่งชี้ว่าเป็นโรคพุ่มพวง ก็จะบ่งชี้ว่าเป็นโรคพุ่มพวงจริงๆโรคแพ้ภูมิตัวเองจริงๆนะครับนะฮะ การที่เรามีการเสพภายในเรื้อรังในร่างกายของเราแล้วนะครับนอกจากเกิดที่ผิวหนังและกล้ามเนื้อข้อต่อของเรานะครับพอ น้ำส่วนใหญ่นะครับดื่มเข้าไปก็ดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกน้ำไปเลี้ยงอาจจะทำให้น้ำส่วนใหญ่นะครับไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอน้ำไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอเกิดอะไรกันเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดการท้องผูกขึ้นมานะพอเกิดท้องผูกนานๆเข้ากลายเป็นอะไรเป็นริดสีดวงนะครับริดสีดวงต่อไปเป็นอะไรก็สามารถกลายเป็นเนื้อร้ายได้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ปรากฏการณ์นี้นะครับมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปสะสมมาเป็น2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปีค่อยมาเรื่อยๆเลยจนวันหนึ่งนะครับเรามีปัญหาเรื่องระบบภายในขึ้นมาแล้วเรามีผมร่วงมากกว่าปกตินะครับตอนนั้นแหละเราจะเริ่มกลุ้มใจเริ่มเครียดเริ่มกลุ้มใจนะครับแล้วก็ไม่รู้จะหาวิธีอย่างไรนะครับนะฮะ นอกจากเรามีภาวะเลือดค่อนข้างจางแล้วนะครับไขมันเลือดค่อนข้างสูงนะเกิดปรากฏการณ์ที่ร่างกายเกิดอาการเสมอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้นะครับปัจจัยอะไรล่ะนะครับมันต้องมีปัจจัยเสริมดินะมันไม่ใช่ว่าแค่นี้อย่างเดียวนะในทางคลินิกผมเองผมก็พบว่านะครับปัจจัยเร่งที่ทำให้ตัวร่างกายของเราเกิดการอักเสบเกิดการทำให้ ระบบภูมิในร่างกายทำลายตัวเองมากขึ้นเร็วขึ้นนะนั่นก็คืออะไรบ้างครับก็คือ1ประการที่1ก็คือเรื่องของอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงนะครับหลายท่านเลยที่ติดต่อผมเข้ามาหรือได้พูดคุยกันหรือได้ฟังไลฟ์ผมนะครับ คุณหมออาหารแสลงนะที่คุณหมอพูดมานะครับนะหนูกินทั้งนั้นเลยใครอยากจะรู้นะครับว่าอาหารแสลงมีอะไรบ้างอย่างละเอียดนะครับให้ไปดู EP ที่211นะ211นะครับทำ4ข้อนี้โรคระบบภายในของผู้หญิงหายไวแน่นอนย้อนไปดูได้ นะครับนะฮะอาหารแสลงนะครับเป็นสิ่งที่ พอเราได้หมอได้พูดคุยกับคนไข้แล้วก็พบว่าอาหารแสลงนะครับเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยทานประจำอยู่ทุกวันนะครับเราทานประจำมันก็ทำให้เราได้ร่างกายของเรานะครับมันอักเสบไปทั่วร่างกายรวมถึงหนังศีรษะของเราผมก็ร่วงเอาแต่เราไม่ทราบนะฮะหลายท่านบอกว่าคุณหมอไม่อยากจะรักษากับ Mor-A หรอกอะไรก็ห้ามไปหมดเลยห้ามไปหมดเลยมีแต่ของแสลงทั้งนั้นเลยนะครับในที่นี้ผมก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าอาหารแสลงเป็นกฎธรรมชาติ Mor-A และคุณครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาว่าห้ามกินอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของผมเองนะครับอยู่กับคนไข้มาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้14 ปีเจอคนไข้น้ำหมื่นน้ำแสนนะครับก็พบว่าอาหารแสลงนะครับมันเป็นสิ่งที่ร้ายกาจมากนะครับปกติเราเคยกินแล้วดีมีประโยชน์นะทุกวันนี้ที่เราป่วยแล้วมันไม่ใช่เลยมันไปเร่งการอักเสบให้โรคเราดำเนินมากขึ้นมากขึ้นให้ร่างกายของเราอักเสบมากขึ้นมากขึ้นอย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเป็นต้นนะครับอันนี้คือเป็นต้นนะฮะที่จริงมีเยอะมากกว่านั้นนะครับแล้วคุณหมอพูดแต่ห้ามกินแล้วอะไรที่มันกินได้บ้างล่ะนะสิ่งที่เราทานได้ก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิม นะฮะเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับโปรตีนกลุ่มนี้เราทานในสัดส่วน 60-70% เลยนะครับส่วนผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวนะครับตัวกวางตุ้งก็เป็นกวางตุ้งต้นใหญ่นะครับนะคะน้าก็คะน้า ต้นใหญ่ นะครับมันทานได้นะผักก็ทานในสัดส่วนที่ 30-40% ส่วนผลไม้ที่ทานได้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่ง2อันนี้ชัวร์ๆทานได้นะครับได้ปรุงด้วยล่ะการปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะ 3-4 อย่างนี้นะครับอันนี้คือ ทานได้นะครับแล้วก็เราก็มาปรุงเมนู ในสไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยก็คือนะจะให้คนไข้เน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับอาจจะทาน2มื้อ3มื้อก็ได้นะครับแล้วแต่กิจวัตรประจำวันของเราแล้วแต่สไตล์ของเรานะครับว่านะแต่สิ่งที่ผมไม่ทำก็คือผมจะให้คนไข้นั้นทานข้าวน้อยๆนะครับข้าวถ้าเป็นข้าวสวยไรเบอรี่ข้าวกล้องผมไม่ให้ทานนะครับเพราะว่าในคลินิกเองแล้วว่าเพราะว่ามันเร่งการอักเสบนะอาจจะขัด กับความรู้หลายๆท่านอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือถ้ามาฟัง Mor-A แล้วท่านก็ลองเอาไปใช้ดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับตัวไรเบอรี่ข้าวกล้องผมไม่ให้ทานผมให้ทานข้าวขาว2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับนะแล้วก็ทานแบบนี้สังเกตไหมครับว่าอาหารแสดงมีก็เยอะมีเยอะเลยแต่ของกินก็มีเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจไหมเรารักตัวเองไหมนะครับถ้าเรารักตัวเองมันก็รักษาได้อย่างคนไข้ที่อยู่กับผมนะตอนนี้นะครับหลายท่านที่ตั้งใจอาหารแสดงคำหนึ่งเดียวไม่ยัดเข้าปากเลยนะครับ ทำไงคนไข้ก็ดีขึ้นวันต่อวันวันต่อวันมันไม่ได้ยากนะครับมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสต์รังไข่มันดีขึ้นทั้งวันต่อวันอยู่แล้วนะครับนะ อาหารแสลงนะครับเราจะทานได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นแข็งแรงแล้วเราแข็งแรงแล้วนะครับเราถึงจะมาทานได้นะแต่ก็ทานบ้างนะครับนะฮะ ตัวอาหารแสลงเองนะครับในคุณผู้หญิงที่ไม่แต่งงานไม่เป็นไรนะครับเราก็เกิดจากเราทานเองแต่ถ้าคุณผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องการหลับนอนด้วยกันคนเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันนะครับการหลับนอนด้วยกันถือว่าปกติแต่ไม่ปกติตรงที่ว่านะครับถ้าสามีเราไปทานอาหารแสลงด้วยนะครับอาหารทุกอย่างที่สามีของเราทานเข้าไปนี้นะครับมันจะเอาผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจิเวลาที่ร่วมเพศกันแล้วก็ปล่อยที่เข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงของเรานะครับก็จะดูดซึมตัวน้ำเชื้อตัวอสุจินั้นเข้าสู่ร่างกาย คุณผู้หญิงเองก็จะได้รับอาหารแสลงอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันคิดดูนะครับว่าคุณผู้หญิงเองได้รับอาหารแสลงจากที่เราชอบทานอยู่แล้วแล้วก็ได้รับจากสามีด้วยนะครับแน่นอนนะครับว่าระบบภายในของผู้หญิงของเราโรคที่มันเกี่ยวข้องนะครับมันจะดำเนินไปเรื่อยๆผมเราจะร่วงตลอดเวลาโดยที่ทำยังไงก็ไม่หายนะครับถ้าเราไม่หยุดของแสลงถ้าเราไม่ป้องกันนะครับก็แนะนำว่าคุณผู้ชายนะครับก็คุยกันนะฮะก็ควรสวมถุงยางอนามัยถ้ายังไหวอยู่นะครับนะ นอกจากอาหารแสลงแล้วตัวการสำคัญที่ไปเร่งเปลี่ยนเกมเรื่องของสุขภาพของพวกเราก็คือในเรื่องของ แบคทีเรียและไวรัสนะฮะนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่ากลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะ สาเหตุหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์พบก็คือว่าการที่ร่างกายของเราได้รับเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเข้าไปในร่างกายของเราตัวแบคทีเรียและไวรัสเขาก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาในร่างกายของเราแล้วก็ไปกระตุ้นภูมิของเราที่ทำงานผิดเพี้ยนอยู่แล้วยิ่งทำงาน จะทำให้ยิ่งทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับหลายท่านเลยนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับมีการระบาดของไวรัสทั่วโลกฆ่าชีวิตไปเยอะแยะเลยนะครับบางท่าน ประเทศไทยของเรานะก็ติดไวรัสเองบางท่านก็สูญเสียบุคคลที่รักไปนะครับหรือ เราไม่ได้ติดไวรัสเราก็ได้รับไวรัสทางการแพทย์2ครั้ง3ครั้งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอร่างกายของเราที่เสียสมดุลอยู่แล้วเราได้รับตัวไวรัสเข้าไปนะครับ นะฮะมันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นภูมิของเรานั้นทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองมากขึ้นมากขึ้นหลายท่านเลยมาปรึกษาผมว่าตั้งแต่ได้รับไวรัสทางการแพทย์เข้าไปคุณหมอ2ครั้ง3ครั้ง นะครับผมที่ยังไม่เคยร่วงก็ร่วงมานะครับแล้วก็พร้อมกับว่ามีไปตรวจเจอนะครับปวดท้องมากๆตกเลือดไปตรวจเพราะว่ามีเรื่องของเนื้องอกในมดลูกซิสรังไข่นะเป็นบางทีก็เป็นมดลูกหย่อนก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นความจริงนะครับที่ผมเจอมาถามว่ามันมีผลไหมมันมีผลนะครับมันมีผลแต่ว่ามันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับอย่าไปสนใจมันนะครับเรามา ณวินาทีที่ณเวลานี้ที่ฟังไลฟ์ผมนะครับเอาความรู้ที่ผมให้ไปนะครับนะไปปฏิบัติใช้ดีกว่านะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะคุณหมอนะครับนะยังไม่ได้มารักษากับ Mor-A หลายท่านนะครับก็ มีปัญหาระบบภายในปวดท้องมากมาหลายเดือนเลยนะครับพอมาได้มาฟังไลฟ์ผมพอฟังไลฟ์ผมเสร็จปุ๊บก็ลองปฏิบัติตามดูว่าสิ่งที่ผมเองให้ไปให้คนไข้ทำนั้นเราลองไปทำดูซิทานเฉพาะที่หมอพูดนะครับก็ทำมาทำมาจนหลายท่านประสบความสำเร็จนะครับก็ไม่กี่วันเอง 3-4 วันอ่ะ ถ้าเรางดของแสงนี่ดีจริง 3-4 วัน 5 วันเนี่ยงดของแสงนี่ดีจริงนะครับอาการปวดหน่วงทุกอย่างระบบทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นร่างกายเราจะฟื้นฟูการอักเสบในร่างกายของเราจะลดลงอย่างเยอะเลยนะครับหลายท่านก็พิสูจน์ก่อนที่จะมารักษากับ Mor-A ว่า สิ่งที่หมอให้ไปเนี่ยมันเป็นความจริงไหมก็พิสูจน์กันนะครับหลายท่านก็ ไลน์มาขอบคุณนะครับว่า หนูทำตามคุณหมอแล้วดีจริงๆนะครับจากที่ ยังไม่ทานยาก็มาทานยามารักษาเต็มคอร์สก็มีนะครับนะฮะ ในปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับแล้วเราจะแก้ยังไงล่ะคุณหมอนะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราปรับการกินสิปรับการกินนะครับสิ่งที่เราทานได้หมอก็บอกไปแล้วหมูปลาช่อนใบทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชี ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองแล้วก็แอปเปิลกับฝรั่งทานแค่นี้ทานหมุนเวียนไปข้าวสวยทานน้อยๆนะข้าวทานน้อยๆก็ทานไป นะครับแล้ว ทำแค่นี้นะทำแค่นี้คุณหมอแล้วมันจะดีขึ้นเหรอนะครับผมก็จะเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าการที่เราปรับการกินแบบนี้มันดีอย่างไรนะครับนะฮะ การที่ในร่างกายของเราเริ่มมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างจะสูงนะค่อนข้างจะสูงหรือสูงขึ้นไปสูงนะครับนะ มันก็จะทำให้ เกิดเป็นต้นตอของสาเหตุขึ้นมานะครับ การที่เราอยากจะลดไขมันเลือดลงในร่างกายของเราลงนะครับลืมบอกไปนะครับว่านะฮะ ตัว พอเรามีไขมันในเลือดสูงมีการเสียภายในมีภูมิในร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับ ตัวรูมาตอยโนดนะครับหรือก้อนไขมันเล็กๆนะครับที่อยู่ตามตัว อาจจะเป็นที่รังไข่ของเรานะครับเพราะว่าร่างกายทุกส่วนทุกเซลล์เลยจะมีหลอดเลือดเข้าไปเลี้ยงนะครับไขมันก็กระจายทั่วร่างกายพอไขมันในเลือดของเราสูงนะครับมันก็จะมี ไขมันอยู่ตามเส้นเลือดของเรารวมถึงเซลล์ของเราด้วยนะครับมันเป็นส่วนเกินนะครับพอร่างกายของเราเสียสมดุลมากขึ้นอักเสบมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เกิด rheumatoid node ขึ้นมา rheumatoid node ก็คือร่างกายของเราจะสะสมไขมันก้อนเล็กๆนะครับมีการอักเสบในทั่วร่างกายตรงไหนนะครับนะเวลามันเกิดไม่มีใครทราบมันเกิดยังไงนะครับไข